ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง สิงหาคมนะครับ สองห้าหกสาม นะครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ลงเคสที่ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ชุมชนกุฎีจีนนะครับ ผมแขวงกัลยาเขตธนบุรีนะครับ นำโดยหลวงพ่อเจ้าวัดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ท่านสขเตียเสกวัฒนมงคลนะครับ วันนี้ทางชมรมได้นำแผ่นรองเนาะแผ่นรองซับ มามอบให้คุณยายสะอานะครับรังสีนานนท์นะครับ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ แกป่วยเป็นไตวายเฉียบพลันนะครับ แล้วก็โรคชรา แล้วก็ติดเตียงมา สอง ปีแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับครับวันนี้นอกจากที่เรานำช่างมาตัดผมแล้วก็นำก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยงชุมชนที่กุลีจีนก็ได้เข้ามาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุก็วันนี้ก็นำแผ่นรองมามอบให้คุณยายเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ให้คุณยาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ดูแลคุณยายครับก็เป็นเคสที่สี่ของวันนี้ครับ ครับครับ
ค่ะ
อะไรพี่ประธานชุมชนหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่คุณจิรเสกหรือสขนิ่มนะคะ ก็มาเยี่ยมชุมชนกุฎีจีนของเรา แล้วก็ได้นำทรัพย์ส่วนตัวนะคะ มาช่วยเหลืองานหลายด้านเหมือนกันให้กับชุมชนของเราอะค่ะ พี่น้องชาวชุมชนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะค่ะ
อ่ะพี่พี่แมวหน่อยครับ พี่แมวเป็นหลานนะครับ ผมเป็นคนดูแลคุณยายนะครับ
ค่ะต้องต้องขอขอบคุณท่านสส
สข
เออสขนะคะอ่า
<laughs> จะได้เป็น
ที่ที่ไม่ได้มาเยี่ยมคุณยายเอ้ยคุณป้าในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอ่ะพี่เกอร์หน่อย
ต้องขอขอบคุณพี่นิ่มโกบอนะครับผมที่มาดูแลชาวบ้านใน ซอยกุฎีจีนนะครับผมในเขตธนบุรีเป็นอย่างสูงมากนะครับ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ พี่ๆที่ติดตามในเพจชมรมเรานะครับ ผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ สวัสดีครับ